สวัสดีครับ PojEed Channel นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอ การเดินทางไป ท่องเที่ยวภายในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ที่จะมานำเสนอชื่อว่าเขาริกี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ใกล้เมือง ลูเซลนะครับ ผมก็เดินทางจากลูเซลนะครับ จาก ซูริกไปยังลูเซลแล้วก็เดินทางเพื่อที่โดยทางเรือนะครับ ไปขึ้นเขาริกี้ซึ่ง มี ฉายานามว่า Queen of Mountain นะครับ
ขณะนี้ผมอยู่ที่เมืองลูโซนะครับที่ ลงจากสถานีรถไฟมาก็เดินข้ามมาเลยนะครับ ก็จะมาถึงท่าเรือนะครับ ที่จะไป ขึ้นเขาในริกกี้นะครับ ริกกี้แล้วก็ ผมก็สามารถที่จะใช้ Swiss Travel Plus นะครับ ขึ้นบนเรือนี้ได้เลยนะครับ ริเซสแล้วก็ลงในวงเล็บริกกี้นะครับ นั่นคือยอดเขาริกกี้ที่เรากำลังจะไป นะครับ มี นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ เรือ ขณะนี้เราอยู่ในเรือที่จะไปยังเขาริกกี้นะครับคือยังท่าเรือ ตอนนี้เรือยังไม่ออกขาดอีกประมาณสัก 6-7 นาทีก็ออกนะครับ ผมก็ลง รถไฟนะครับของเมืองลูเซินนะครับ ตรงข้ามกับสถานีรถไฟลูเซิลเลยก็ขึ้นมาที่ท่าเรือได้เลยนะครับ เรือก็ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับอีทนะครับอีท มาแล้วนะครับ นี่นักท่องเที่ยวนะครับที่ขึ้นมาบนเรือ นะครับห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น terrace นะครับ แล้วก็เป็นส่วนหัวเรือก็เลยมีคนมาเยอะ พอดีเราเข้ามาคนต้นๆก็เลยเข้ามาก่อน แต่ว่าเราไม่ได้ไปนั่งนอกเนื่องจากฝนมันเริ่มตกก็เลย หลบมานั่งข้างในก่อนนะครับ กลัวว่าฝนจะ ตกแรงนะครับเราดูจากพยากรณ์อากาศก็ประมาณสัก บ่ายโมงเนี่ยฝนจะหยุดครับ
ครับแล้วในการขึ้นเรือแล้วก็เรือได้เริ่มออกจากฝั่งนะครับ ผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับที่บริเวณท่าเรือแล้วก็ขณะที่เรือวิ่งมา ซึ่งจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ ก็ขอแนะนำให้รีบถ่ายนะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางในการ นั่งเรือเนี่ย มุมต่างๆ มันก็สวยมากแน่นอนคนก็ย่อมออกมาที่จะมาถ่ายรูปมากนะครับ วิวต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนช่วง บริเวณที่เราล่องเรืออยู่เนี่ยจะมีภูเขาที่เป็น เหมือนกับ top บนเนี่ยเป็น หิมะขาวๆอยู่คล้ายๆกับ ลักษณะคล้ายๆกับ ฟูจิที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่าอันนี้จะไม่เหมือนเพราะว่ามันไม่ใช่ปลายแหลมมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเทือกเป็นเทือกไปนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร มีโอกาสได้ลอง ไปถ่ายรูปหรือว่าไปล่องดูนะครับ ผมก็ว่ามันดีมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เลยนะ เพราะว่าการที่เราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใช้ Swiss Travel Plus กันนะครับ เพราะว่าอันนี้ไปโปรแกรมนี้เนี่ยเราใช้ Swiss Travel Plus นะครับ ซึ่งเป็นการไปฟรีตลอดทางเลยนะครับว่าไม่ใช่เชิงฟรีนะเพราะเราจ่าย Swiss Travel Pass แล้วใช่ไหมฮะแต่เราก็ใช้สิทธิ์ในการที่จะทั้งนั่งรถไฟทั้งขึ้นเรือ แล้วก็นั่งรถไฟขึ้นเขา ใน ลักษณะการใช้ Swiss Travel Pass อย่างเดียวเลย จบในม้วนเดียวเลยได้เลยนะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ผมว่าดีมากนะครับ
ใช่ นี่คือวิวนะครับ ที่เราจะล่องไปยังเขา ริกกี้โอ้โหข้างนอกนี่ลมแบบลมแรงมาก เมื่อกี้นี้คนเต็มอยู่ข้างหน้าปรากฏว่าต้องวิ่งหนีกันเข้ามา ในเก๋ง ดูจากธงที่สะบัดอยู่นี่มันแรงมากเลยนะครับ คนยืนแทบไม่อยู่นะครับ ที่ผมว่าจะไปแล้วก็กลัวว่าเสียงลมจะเข้ามา ในกล้องก็ไม่สามารถที่จะ ถ่ายหรือพูดบรรยายได้เลยนะครับ นี่คือ ลูเซิร์นนะครับ นี่คือลูเซิร์น เมืองสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีล่อง lake ไปเพื่อที่ไปขึ้นเขาริกกี้นะครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ ว่าวิวข้างๆก็สวยงามตลอดทางเลยนะครับ ก็เลยเก็บเป็นภาพนิ่งนะครับมาฝากนะครับ แล้วก็ขอ แนะนำให้เตรียมตัว ใส่รองเท้าแล้วก็ใส่ชุด กันหนาวให้มันค่อนข้างมิดชิดนะครับ เพราะว่าขึ้นไปข้างบนค่อนข้างจะลมแรงและหนาวมากครับ ลองดูต่อนะครับว่าเป็นยังไงต่อครับ
พอเรามาถึงท่าเรือ วิกสโนนี้แล้วก็ มาก็จะมี สถานีริกกี้นะครับริกกี้ ครูนะครับ ต่อที่นี่เลย ก็ขึ้นในนี้ต่อเลย ใช้ Swiss Travel Plus ได้เลยนะครับ ทุกที่ก็โชว์ Swiss Travel Plus ก็สามารถใช้ได้ จากลูเซลมา ถ้าผมมาจากซูริกก็ยังใช้ Swiss Travel Plus มาได้อยู่นะครับ หลังจากที่ลงเรือเราก็ได้ขึ้น รถไฟไต่เขานะครับ ด้าน นู้นก็จะเป็น วิว lake นะครับที่สวยงามมาก
Der nächste Halt, Verlangen, Mittlerschwanden. Next
ใช้เวลาในการขึ้นประมาณ 32 นาที
Mittlerschwanden.
8 ป้ายนะครับ ลักษณะของรถไฟขึ้นขึ้นลงลงนะครับนี่ก็จะสวนกันอย่างนี้นะครับ ของเราขึ้นของเขาลงนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้ เนี่ยนะครับที่มองเห็นนะครับรถไฟ ลงจากเขาริกกี้นะครับด้วยรถไฟ ที่สวนไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับแล้วก็ได้ต่อรถไฟนะครับไต่เขาขึ้นไปนะครับประมาณ 8 สถานีนะครับก็จะ ถึงยอดเขานะครับชื่อว่าริกิคุงนะครับแต่ทีนี้ผมเนื่องจากลมมันแรงมากผมเลยจำเป็นจะต้องลดเสียงจากที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อที่จะได้อัดเสียงใหม่นะครับ
มาถึงที่ยอดของริกกี้นะครับเหมาภูเขาริกกี้นะครับที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ 1,752 เมตรนะครับ ก็จะมีโรงแรมที่นี่
ครับและที่ได้ยินอยู่นั้นก็โดยปกติแล้วผมจะพยายามอัดเสียงให้มันเป็นธรรมชาติของที่ผมได้เห็นจริงพบจริงนะ ความรู้สึกมันจะได้เรียวนะครับ ผมก็เลย พยายามจะ เสียงที่ผ่านไปนั้นคือเป็นเสียงลมจริงผมก็เลยแต่มันบังเอิญว่าบางทีฟังแล้วมันจะไม่ได้เนื้อหาเลยผมก็เลยจำเป็นจะต้อง มาพากย์ใหม่นะครับ ริกกี้เนี่ยเป็น ภูเขาซึ่งมีความสูงอยู่ตั้ง 1,700 กว่าเมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับจุดวิวที่มองที่ท่านชมอยู่นี่ผมไม่สามารถที่จะบรรยายได้ด้วยความสวยของมันนะที่ขนาดที่มองเห็นในภาพเนี่ยกับตาเปล่าที่เรามองเห็นเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะครับถ้าเกิดว่า ได้ไปเห็นนี่ก็จะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่เห็นในภาพเยอะเลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่า Queen of Mountain นะครับซึ่งเป็นวิวในเทือกเขาแอลป์เช่นกันนะครับก็ถือว่าสวยมากๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปผมก็ขอแนะนำเลยนะครับ อย่าได้พลาดโปรเจกต์นี้หรือว่า จุดชมวิวตรงนี้นะครับเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นเหมือนเมืองที่เรียกว่าโชคดีที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีให้ดูนะครับแล้วก็ธรรมชาติให้ทรัพย์สมบัติตรงนี้กับสวิตเซอร์แลนด์มาถือว่าให้มาเยอะมากเดี๋ยวจะลอง ครับแล้วลองให้ท่านได้ยินเสียงลม ที่เรียวๆเลยนะครับจะหนวกหูแค่ไหนนะครับ
โอ้ แรงมาก ชา ตามรอย จุดนี้เป็นจุดชมวิวของ Queen of Mountain นะครับ ที่สวิตเซอร์แลนด์ชื่อว่าริกินะครับ จุดนี้เป็นจุดนั่งชมวิว และข้างล่างนะครับที่ เรานั่งเรือล่องมาจาก ลูเซอร์นะครับ มองเห็นวิวทั้งหมดเลย สวยงามมากเลยนะครับตรงนี้ ใคร ที่ไม่เคยมาสวิตถ้าได้มาสวิตผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ ถ้ามี Swiss Travel Pass ก็สามารถขึ้นมาได้ฟรีหมดทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ สวยนะครับตรงนี้เขากำลังก่อสร้างสถานีรถไฟที่นี่อยู่นะครับ ชื่อว่าริกิคุมนะครับ ด้านบนเป็นโรงแรมนะครับ จุดนี้สวยงามมากครับ ครับแล้วเราก็ได้มาถึง จุดตามรอย ซีรีส์ เรื่องอะไรนะ อย่าลืมฉันนะครับ แต่ลมแรงมาก จุดนี้วิวสุดยอดเลยนะครับ สุดยอด ต้องขออภัยนะครับที่เสียงลมมันรุนแรงขนาดนี้ แต่ 360 องศาเลยนะครับที่ เขาริกิ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ 360 องศาเลยครับที่นี่ โรงแรมอยู่บนที่นี่
ครับและนั่นเป็นเสียงลมจริงนะครับที่เกิดขึ้นบนยอดเขาริกี้นะครับ ผมก็รีวิวได้เท่านี้นะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์มาชมกันนะครับ แล้วก็รบกวนกด Subscribe หรือกดไลค์ให้ผมก็จะเป็นพระคุณมากนะครับ กับช่อง PojEed Channel นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ